สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ product ใหม่ที่ฟาร์มเราทำขึ้นมานี่ก็คือสบู่กำจัดแมลงโดยเฉพาะ สบู่นี้ก็จะมีโพแทสเซียมแล้วก็ น้ำมัน แค่2อย่างนี้คือจะไม่มีน้ำยาผงซักฟอกหรืออะไร สักอย่างเพื่อกำจัดแมลงโดยเฉพาะ ถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อพวกสบู่ตามห้าง หรือ น้ำยาล้างจาน เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไร เราไม่รู้ว่ามีผงซักฟอกไหมถ้าเกิดเราฉีดไปตรงที่ต้นไม้ต้นไม้อาจจะ บาดเจ็บได้แล้วก็กลายเป็นสีขาวแล้วก็จะไม่สวย อันนี้ก็ใช้น้ำประมาณนี้ครับอันนี้เป็นน้ำฝน แล้วก็ผสมกับสบู่แล้วก็คนจนกว่ามันละลาย คือในฟาร์มนี้เราใช้ระบบอควาโปนิกเราใช้ เราเลี้ยงปลาแล้วเอาน้ำจากปลาไปเลี้ยงผักแล้วผักทำความสะอาด น้ำแล้วน้ำก็กลับมาจากปลากลับมาจากที่ปลา เราก็เลยต้อง หาค้นหาหรือผลิต ที่กำจัดแมลง เพราะแมลงบางตัวมันก็มีเข้ามาในโรงเรือนบ้าง แต่เพื่อให้ธรรมชาติที่สุดก็คือต้องใช้เป็นสบู่เนี่ยครับ ก็จะหาได้พวกสบู่ฆ่าแมลง แต่ที่ ในขายของในอินเทอร์เน็ตพวกสบู่พวกนี้ก็จะตกราคาละ500 มิลลิกรัมอยู่ 1,300 บาทก็ค่อนข้างแพง เราก็ได้คิดค้นขึ้นมาเอง ก็คนจนกว่าจะได้ให้มันเป็นน้ำเป็นสบู่ นี้เป็นสบู่นะครับคือไม่ใช่กลัวนะครับว่าเป็นสารเคมีอะไรเป็นสบู่ทำเองหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากคนนานอย่างนี้ก็คือเอาสบู่ไปทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมันก็จะละลายไปเองก็ได้ เพราะสบู่ที่ทำมาค่อนข้างเหลวเหมือนกัน โอเคครับ
เราก็ใส่ในฟอกกี้ใช่ปะ
แล้วก็ใส่สเปรย์ใส่เป็นสเปรย์อย่างนี้ก็ได้ หรือจะไปใส่ที่เขาฉีดต้นไม้ก็ได้5 ลิตร โอเคครับเสร็จแล้วปิดฝา ถ้ามันยัง ไม่ค่อย คนไม่ดีก็ยังคนในนี้ได้นะครับ แล้วฉีดออกมา ก็จะเป็นแบบเหนียวๆหน่อย คือสำคัญเลยว่ามันต้องมีฟองนิดนึง แล้วนี้เราใส่น้ำมันน้อย แมลงที่โดนน่ะ มันจะไม่ได้ตายแบบเพราะว่ามันโดนสารเคมี แต่มันจะตายเพราะว่ามันเขา
เขาขาดอากาศหายใจอืม
ขาด ออกซิเจน แมลงที่ฟาร์มเราตอนนี้กำลังเจอก็เป็นแมลงเขาเรียกว่า Bagrada มาจากประเทศแอฟริกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มระบาดที่เมืองไทยเป็นแมลงที่ชอบกินต้นเคลต้นคะน้า มันก็จะกัดใบแล้วก็ ออกลูกได้เร็วมาก ใบพวกต้นแคลก็จะเป็นสีขาวๆรอบๆ เป็นแบบนี้ ก็เลยต้องหาวิธีจัดการนะครับ ผมก็ลองฉีดมาแล้วก็ใช้ผลได้ดีก็เอาไปทดลองดูนะครับ สวัสดีครับ